ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้จริงๆนะครับอันนี้เป็นการใช้งานแล้วก็ซื้อตัวแรกแล้วก็ใช้งานครั้งแรกจริงๆนะครับ ปกติก็ไม่เคยรู้ด้วยนะครับว่าเมาส์ wireless นะครับจะมี สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมเนาะก็อยู่กับผมนะครับจีบนช่อง Jee Channel นะครับอีกหนึ่งคลิป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ของเล่นนะครับได้ของเล่นชิ้นใหม่นะครับที่ ถูกอกถูกใจนะครับ สามารถที่จะเอามาใช้งานนะครับในชีวิตประจำวันนะครับของผมเองได้เนาะโอเคนะครับอันนี้ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับอันนี้เป็น เมาส์นะครับเมาส์รู้จักกันนะครับสำหรับใช้งานกับคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊กนะครับเป็นเมาส์ประเภทไร้สายนะครับหรือ เป็นเมาส์ wireless นะครับอันนี้ไม่ต้องใช้สายนะครับมีตัวเมาส์นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ ตัว เชื่อมต่อนะครับ wireless นะครับเชื่อมต่อกันนะครับเพื่อที่จะใช้งานกับโน้ตบุ๊กนะครับหรือPC นะครับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับทั่วไปได้นะอันนี้ก็ เดี๋ยวแกะให้ดูกันนะครับซื้อมาจาก บิ๊กซีนะครับราคา199 บาทอันนี้ซื้อมา น่าจะ3 เดือนหรือว่า4 เดือนนะครับมาวางไว้นะครับไม่ได้ใช้นะครับ ซื้อมาแล้วตั้งลืมไว้เนาะวันนี้ก็ ไปขุดไปเจอมานะครับก็เลยเอามา ให้ดูกันนะครับ ยี่ห้อนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ไอทีนะครับยี่ห้อตามที่เห็นนะครับอันนี้ก็รุ่น นะครับรุ่น cp-t1045 นะครับตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำการใช้งานนะครับลองต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับอันนี้ยังไม่แกะนะครับเดี๋ยวจะมาใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่าใช้เป็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโน้ตบุ๊กนะครับก็อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมใช้งานอยู่นะครับซึ่งเมาส์ตัวเดิมก็เสียนะครับเสียไป หลายวันแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ ซื้อเมาส์นะครับมาใช้งานนะครับซึ่งตามที่บอกนะครับ ซื้อเมาส์ตัวนี้มา น่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่า3 เดือนนะครับมาวางลืมไว้นะก็ไปเจอก็เลยเอามาลองใช้งานซะเลยนะครับ ปกติโน้ตบุ๊กนะครับก็ใช้มือสัมผัสนะครับใช้สัมผัสที่ แป้นด้านหน้านะครับของโน้ตบุ๊กเนาะ โอเคเดี๋ยว จะมาทดลองนะ เดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ โอเคครับแกะออกมานะครับอันนี้นะครับด้านหลังก็จะมีรายละเอียดนะครับเล็กน้อยนะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สามารถใช้ได้นะครับกับ โน้ตบุ๊กที่ใช้ หรือว่า PC ที่ใช้กับ Windows ต่างๆนะครับ XP Vista 7 นะครับ10 Mac นะครับมี2,000 นะ โอเค สิ่งที่ได้นะครับก็เป็นตัวนะครับตัวของ เจ้าตัวเมาส์เลยนะครับสีขาวนะครับที่ซื้อมานะครับผมเลือกสีขาวนะสีขาวสีดำ นะครับและก็ มีฐานมาด้วยนะครับก็เป็นฐานขนาด 3A นะจำนวน2ก้อนด้วยกัน 1.5 โวลต์ โอเคแล้วก็ มีตัวนี้นะครับ มาให้ด้วยนะ เป็นการใช้นะครับเมาส์ไวเลสนะครับเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ เดี๋ยวมาใช้หันกันดูนะครับตัวเมาส์นะครับด้านหลังก็จะมีช่องนะครับ2ช่องใส่ ฐานนะครับขนาด 3A นะครับที่แถมมานะก็ ไม่รู้ว่าจะมีไฟอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าวางไว้นานแล้ว ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ
นี่ตัวใส่เอง
ด้านที่เป็นสปริงนะครับเป็นขั้วลบนะ ใส่แบบนี้นะครับ 1.5 โวลต์ 2 ก้อนนะครับก็ได้เท่ากับ 3นะครับ3โวลต์นะครับ
บีตัวเดียวก็มันจะเสียงดังนะ
นะครับใส่ฐานแล้วเนาะ ภาพไม่เมื่อใส่ฐานแล้วนะครับด้านนะครับด้านล่างตรงนี้นะ จะมีปุ่มเล็กๆนะครับเป็นปุ่มสวิตช์นะครับทำการเปิดนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเสียบนะครับตัวนี้ไปที่โน้ตบุ๊กก่อนนะครับ แล้วมาดูว่ามันจะใช้งานได้ไหม ทำการเปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์นะครับ มี on กับ off นะครับเลื่อนมาทาง on เนาะ
อันนี้มันมีไฟอยู่ข้างหน้าด้วย
มีไฟด้วยมีไฟด้วยเห็นไหม โอเคครับ นะครับทำการเชื่อมต่อนะครับ เมื่อกี้นะครับ <laughs> จะมี อะไรนะเขาเรียกโปรแกรมนะครับ ขอเรียกว่าโปรแกรมแล้วกันนะ ศัพท์ทาง หลักการไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับโอเคนะ ใช้ได้ครับ โอเคครับดูครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นเมาส์ wireless ที่ ผมเพิ่งจะซื้อและก็ใช้นะครับเป็นอะไรนะเป็นชิ้นแรก เป็นครั้งแรกนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับดูเสียงฟังเสียง ตื่นเต้นดีนะ <laughs> โอเคนะ โอเคนะครับก็ เนาะก็สวยดีนะครับก็สวยดีนะครับ ยี่ห้อนี้นะ ซื้อมาจากห้างนะครับห้างบิ๊กซีนะครับ ราคา199 บาทนะ รู้สึกว่าเขาจะรับประกันด้วยนะครับ1ปีนะครับรับประกันด้วย1ปีนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่เคยใช้เมาส์ wireless นะครับรุ่นนี้นะครับก็หรือว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเข้ามาดูนะครับเข้ามาดูคลิปนี้ก็ สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับให้รายละเอียดได้นะ และก็สามารถที่จะ แนะนำนะครับ แนะนำการใช้งานกันได้นะครับ โอเคนะ ก็โอเคนะครับเป็นการใช้นะครับ เป็นการใช้เมาส์ wireless นะครับเป็นครั้งแรกของผมจริงๆนะครับไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้จริงๆนะครับอันนี้เป็นการใช้งานแล้วก็ซื้อตัวแรกแล้วก็ใช้งานครั้งแรกจริงๆนะครับ ปกติก็ไม่เคยรู้ด้วยนะครับว่าเมาส์ wireless นะครับจะมี ช่องใส่แบตนะครับช่องใส่ถ่านอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งไม่รู้จริงๆนะครับว่ามันต้องใช้ถ่านนะครับเป็นแบบขนาดไหนนะครับและก็อันนี้ก็เป็นการซื้อนะครับใช้งานครั้งแรกตัวแรกนะครับรู้สึกตื่นเต้นนะครับเมื่อกี้นะครับตอนที่ต่อนะครับตอนที่ต่อได้นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะว่า ถ้าต่อได้ก็คือไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับใครที่เคยใช้เมาส์ wireless นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับหรือแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ